กัมพูชาไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหาร แต่ใช้ยุทธวิธี รุกคืบด้วยพลเรือน และพันธนาการด้วยกระดาษอย่างอดทนมายาวนานกว่าสี่ทศวรรษ จนกลายเป็นหมากที่ไทยติดกับดักยังยากจะถอนตัว กัมพูชาใช้เวลามากกว่า สี่สิบห้า ปี ส่งพลเรือนเข้ายึดครองพื้นที่ทำกินในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ตั้งแต่บ้านหนองจาน หนองย่าแก้ว โนนหมากมุน ไปจนถึงพื้นที่ชายแดนในบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี พลเรือนไม่ใช่ทหาร จึงสามารถเข้าอยู่อาศัยได้โดยไม่ดูเหมือนเป็นการรุกรานทางทหาร ทำให้กัมพูชาใช้สิทธินี้อ้างความเป็นเจ้าของพื้นที่ทับซ้อน สิบเอ็ด จุด รวมถึงภูมะเขือ และพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร เมื่อไทยเริ่มใช้ทหารผลักดัน กัมพูชารีบเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ด้วยการร่อนเอกสารประท้วงอย่างเป็นระบบต่อเวทีโลก กล่าวหาไทยว่าไร้มนุษยธรรมต่อพลเรือนที่อยู่มานาน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ไทยเป็นผู้ร้ายในสายตา ยู เอ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กลายเป็นเครื่องมือที่กัมพูชาได้เปรียบ เพราะมีการอ้างอิงแผนที่ระวางดงรัก หนึ่งต่อสองแสน ที่ฝรั่งเศสทำบิดเบือนล้ำเข้าเขตไทย ในขณะที่กัมพูชามีถนน วัดและสิ่งปลูกสร้างรุกคืบพื้นที่จริงที่บ้านหนองจาน ฝ่ายการเมืองไทยกลับทำได้เพียงส่งหนังสือประท้วงที่ไม่เคยขับเคลื่อนผู้รุกรานได้จริง หากไทยยังกอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่อาจเป็นเพียงบันทึกเถื่อน เพราะไม่ผ่านสภาไว้ต่อไป ไทยเสี่ยงที่จะเสียดินแดนถาวรกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร รวมถึงช่องบกและช่องสงำ กัมพูชาชนะในเกมที่มองการไกล พวกเขาใช้ความอ่อนแอทางการเมืองของไทย ที่ไม่ต้องการให้ประชาชนประท้วงจนเกิดการกระทบกระทั่งเพื่อนบ้าน มาเป็นโอกาสในการรุกทำกินยาวนานจนกลายเป็นเจ้าของพื้นที่ กัมพูชา วางหมากรัดกุม ใช้อยู่อาศัยจริง บวกแผนที่ที่ได้เปรียบ บวกการทูตระดับโลก ไทยติดกับดักกฎหมายที่ทำขึ้นเอง เดินเกมช้ากว่าและมักเพลี่ยงพล้ำบนเวทีสากลเพราะความใจอ่อนในอดีต ถึงเวลาที่ไทยต้องตื่นจากหมากกัมพูชา วาทกรรม กอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เท่ากับเดินตามหมากกัมพูชาไม่เกินจริงอีกต่อไป หากไทยไม่รีบตรวจสอบความถูกต้องของเขตแดน และระงับการเจรจา เจ บี ซี จี บี ซี แผ่นดินที่บรรพบุรุษรักษาไว้อาจจะถูกเฉือนเป็นครั้งที่ สิบห้า เพียงเพราะเราหลงกลในความใจดีและแผนที่ลวงที่กัมพูชาวางไว้ให้เราติดกับดักมานานกว่าหลายสิบปี